ไอ้เล็กคิดไอ้เล็กจะทำอะไรคิด ผมไม่ได้เป็นคนฆ่านะอันเนี้ย
<chuckles>
มาถึงก็มีศพอยู่แล้ว
อเล็ก
เดี๋ยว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 
อเล็ก
มั่วพอมูลแม่งมั่วแม่ง ไหน ให้ยังไงก็ได้ให้เหมือนเป็น impostor ที่สุดแต่ว่าเอางี้ดีกว่า wave แรกผมจะทำตัวแค่น่าสงสัยอย่างเดียว แต่ว่า wave ท้ายๆผมจะน่าสงสัยมากขึ้นไปอีก โคตรน่าสงสัยแล้วกันเอาเป็นว่า wave แรกอย่าตายพอน้องออมเข้ามาสแกนตัวแต่น้องออมไม่ได้เป็นละผมมั่นใจน้องออมไม่ได้เป็นละหนึ่งคนมันแบบมั่นใจร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ ว่าแดมตันเป็นครับผมมั่วฮะ แค่ปลอดภัย เฮ้ย เราต้องไม่ปลอดภัยทำไงได้ให้ไม่ปลอดภัยอ่ะเอาง่าย ห้ามปลอดภัยเด็ดขาด ย่ากูดูกูตายยัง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 ไอเคกูดูกูตายไปแล้วมึงฆ่ากูเค
ผมผมว่าไออเล็กอะมันลนมันลนเกินไปมันกลัว
ไม่ใช่กูเพิ่งเดินมาจากเออ med bay
กูไม่ได้เป็นอ่ะมึงลนเกินไปมึงร้อน
แล้วพี่วายอยู่ไหนเนี่ยศพพี่วายอยู่ไหนเนี่ย
ห้องกล้องไงตอนนั้นไฟดับมีคนกระโดดท่อด้วยนะจากห้องกล้องอ่ะมาที่ห้องอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้โดดนะเพราะว่าห้องกล้องมันค้างอยู่สองสักพักหนึ่งอ่ะแล้ว
เอาเหรอพี่งั้นแสดงว่าผมดูผิดนะพี่
ห้องไฟสอง
มั่วพอมูลแม่ง
<laughs>
ก็สืบกันได้ดีนะครับขอบคุณครับ
เคมึงอย่าฆ่ากูนะกูยังไม่ได้เล่นตอนสุดท้ายกูเล่นอีกนานเพื่อนมึงใจเย็น
กูรักมึงจะตาย
ไอ้เขามารักมึงเนี่ยทำกูตายเมื่อวาน
เราไปไวเบอร์ไปแล้ว
ไม่
ข้อมูลมั่วๆของเรา อี พี หนึ่งยังไม่สำเร็จนะผม ขอขอเดินไปเจอศพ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  เรียงใครวะ ไอ้เล็กคิดไอ้เล็กคิด ไอ้เล็กคิดดิไอ้เล็ก ผมไม่ได้เป็นคนฆ่านะอันเนี้ย
<chuckles>
มาถึงก็มีศพอยู่แล้ว
อเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อเล็ก
เขายังไม่ได้พูดอะไรเลย
ทำไมรีบอ่ะ
ไม่คือฟังผมนะทันใดนั่นเองผมเดินมาตั้งแต่ห้องเอ่อ
ทันใดนั่นเอง
ห้องอะไรวะที่ตั้งที่เรา เอ่อห้องหน้ายานแล้วก็มาทางห้อง med bay ผมสวนใครสักคนหนึ่งตรงหน้าห้องแถวแถวห้องคาเฟ่แต่ผมดูสีไม่ทัน ท่านั้นเองผมก็เดินเข้ามาปุ๊บแล้วก็ศพตายอยู่แล้วแล้วแลมตันก็เดินมาเห็นผมยืนอยู่ตรงศพครับ
เจอศพที่ไหนเจอศพที่ไหน
อยู่ในห้องกล้องครับผมไม่กลับมา
กูบอกให้เลยฆาตกรคือสีขาวครับ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าออมอ่ะเดินเดินฉีกลงมาจาก
ห้องไฟใช่ป่ะเออมากำลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเป็นโจ๊กเกอร์เฮ้ยตาย
ไม่ผมเห็นออมมาออกมาห้องไฟจริง
มันยอมรับง่ายเกินไปเฮ้ย
เออ
เฮ้ยออมอยู่ในท่อท่อเล่นอยู่เลย
อะไรฆ่าเองก็บอก
อย่าบ้าทำไมรอดวะเนี่ย แค่นี้มันเป็นแค่เลเวลหนึ่งของความน่าสงสัยเว้ย ขั้นต่อไปเราต้องดูแอดมินตรงไหนก็ตามในเว็บใน map ตรงไหนก็ตามใน map ที่มีการกระพริบ หมายความว่าฆาตกรฆ่าแล้วนะครับ จริงๆ Headshot เฮ้ยพี่จอร์โนทำไม พี่ฆ่าใจร้าวได้อะพี่พี่พี่จอร์โนเป็นตำรวจเหรอ
เขายึกยักครับผมเขาแสดงท่าไม่ปลอดภัยครับ
ไม่พี่แล้วทำไมถึงพี่อะไรที่ทำให้สืบไปถึงใจร้าวอ่ะ
ทำไมถึงฆ่าไหมอันนี้จะอยาก
เขายึกยักที่ห้องแอดมินครับแล้วก็ตอนที่มีศพอะครับเขาเหมือนจะจะปาดแต่ว่ามีดับเบิลเคอยู่ด้วย
ชื่อพี่จอนอ่ะคือพี่จอนอ่ะเขาน่าจะเคยฟังเพลงเพลงหนึ่งมาครับ
ว่า
เพลงอะไรครับ
ยึกยักเธอนั่นแหละที่ยึกยัก
ยึกยักเธอนั่นแหละที่ยึกยัก
แม่งเอ้ยกูไม่น่าถามเลย
ผมว่ามันไม่น่าเป็นนะ
อาจจะเป็นโจ๊กเกอร์ก็ได้
โจ๊กเกอร์เหรอ
ถ้ามันเป็นโจ๊กเกอร์งั้นงั้นเราต้องโหวตออมนะ
ได้เลย
จอย
ออมเว็บหน้าแล้วกันนะผม
ได้เลยน้องชาย
ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร ฮะ
ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร
ไม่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 ยากเลยทีนี้ยากเลยไม่ตายแล้วอะเอาไปก่อนเดี๋ยวเดินก่อนเฮ้ยมุมนี้มุมอร่อยอุ้ย
อันนี้อันนี้ทำไมทำไมจอห์นสโนว์ตาย
เขายิง
น่าจะไปยิงยาแพ
คนหนึ่งก็น่าจะเป็นน้องโอมนะ
ผมก็บอกแต่แรกแล้วว่าออมเป็น
น้องไม่ได้เป็น
ถ้าน้องไม่เป็นใครเป็นอ่ะ
น้องไม่รู้แต่น้องไม่ได้เป็น
อันนี้คือต้องโหวตแล้วใช่ไหม
ใช่มันเป็นไฟบังคับแล้ว
อ๋อเออว่ะเพราะว่าตำรวจอาจจะปาดโดนโจ๊กเกอร์ก็ได้
ใช่แล้วก็อาจจะเหลืออิมอยู่สองตอนเนี้ยผมว่าไอ้ไม้อ่ะน่าจะเป็นโจ๊ก หรือไม่ก็อิมถ้าไอ้ไม้เป็นโจ๊กตอนนี้เหลืออิมสองแต่ถ้าไอ้ไม้เป็นอิมตอนนี้จะเหลือโจ๊กหนึ่งกับอิมหนึ่ง
โอเคงั้นผมเชื่อดับเบิลเคแล้วกัน
ก็คือตอนนี้นะคุณขวดอ่ะกับพระเอกอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเว้ยที่เหลือจอยก็จะสงสัยออม ที เอ็ม พี ดับเบิลเค
ความจริงน้องออม ไม่น่าจะไม่ใช่เกี่ยวการฆ่าใครๆเลยนะเว้ย
งั้นก็โหวตอะไรกัน
เกี่ยวยังไงครับ
เลย
ใช่น้องเกี่ยวตรงไหนอ่ะ
อเล็กพูดงี้ก็ต้องโหวตอเล็กเลยนะเนี่ย
ไม่ได้พี่ผมแค่ถามเฉยๆอยากรู้
เพราะว่าในห้องกล้องอ่ะเคอยู่กับผมคนเลยที่ไม่มี
ต้องโหวตแล้วต้องโหวตแล้วน้องออม
ก็เหลือน้องออมเหลือน้องออมกับอเล็กสองคนน่ะ
เมื่อกี้ใครติดสินบนตำรวจครับมาส่ง
ผมจะไม่สามารถพูดไปน้องออมมากกว่านี้ได้ผมต้องแบบพูดแบบเล่นๆเนี่ยพูดแบบว่าพูดแบบเบเบ้แบบแบบแบบคุยคุยแบบคลีคลีอ่ะ เขาเรียกว่าเป็นการพูดแบบคลีคลีนะพูดแบบพูดคลีคลีอ่ะนะเออไม่ต้องมาวิ่งตามผมเลยดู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 วิ่งตาม วิ่งตามกันหมดวิ่งตามกันหมดเลยที่ไหน โอ้โหมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ กดกดดีวะเอาไว้ดีวะกดกดกดในซ่อมดิ สิบวิแล้ว ไอ้เล็กคิดไอ้เล็กจะทำอะไรคิด ไอเล็กจะทำอะไรคิดคิดไอเล็กคิด ไอเล็กคิดยัย ได้ไปแล้วอ้ายกลัวแล้ว
อุ้ย
คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์กูไปละ
เดี๋ยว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 เออศพอยู่ตรงไหนกันพี่
แอดมินเลยเขาแก้ reactor อยู่สามคน
เออคือผมไม่ได้ไปแก้แต่ผมไปทำ quest มาผมยิงยิงหัวยานไม่เสร็จพี่
ไม่เชื่อผมเชื่อเลยนะ
ไม่น่าจะยิงหัวยานมึงน่าจะยิงหัวสีเหลืองอ่ะน่ะ
ยิงอยู่หัวยานยังไม่เสร็จก็เลยเดินเดินลงมาข้างล่าง
แล้วก็ยิงหัวยาแพงต่อ
แล้วก็แล้วเข้าไปใน commu เข้าไปใน commu ก่อนทำ quest อัพโหลด
เรา มาเรามา
อ่ะโอเค ได้ผมจะเล่าให้ฟังผมไปยิงหัวยานกับพี่ขวดใช่ไหมครับผมแล้วผมก็เดินลงมาข้างล่างปุ๊บภายในนั้นเองเออ reactor ดังแล้วผมก็เดินลงมาข้างล่างผมก็แอบพี่ขวดแอบไปแถวนั้นแล้วผมก็เดินลงมาข้างล่างทำห้อง commu ก่อนรอบนึง
ตรงนั้นเบรกตรงนั้นก่อนพอเราเล่นแอบเสร็จปุ๊บอเล็กก็กด sabotage อ่ะแล้วต่อ
แล้วผมก็ลงมาทำ commu แล้วผมก็กลับไปห้องเอ้ยกลับไปข้างบนหัวยานพี่
อ่ะ flow ไหม flow ไหม
ได้อยู่นะพี่ผมได้อยู่
อ่ะถ้า flow ถ้า flow skip ให้เขาไปก่อนไป
ไม่ไม่ให้ผ่านผมไม่ให้ผ่าน
อะไรวะ
ตอนนี้
เดี๋ยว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 หยุดหยุดหยุดถือว่าไอ้อเล็กมันยอมรับแปลกๆอย่างนี้มันเป็นโจ๊กปะวะ
แล้วก็มาทางห้อง med bay ผมสวนใครสักคนหนึ่งตรงหน้าห้องแถวๆห้องคาเฟ่แต่ผมดูสีไม่ทัน
เป็นโจ๊กปะวะ
มันไม่ได้ยอมรับ
มันไม่ได้ยอมรับ
มันช่วยออมตั้งแต่เมื่อกี้แล้วพี่
แต่เล็กต้องบอกว่าอเล็ก
ผมพี่ขวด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 
กูว่าใช่กูว่าใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่แพ้แล้วอเล็กโหวตเอง
ใช่มันเป็นโจ๊กเกอร์ใช่ไหม
ได้มันยอมแล้ว
ไม่ใช่ ชนะแล้วพี่
นั่นไง
มาแล้วมึงได้คิดมาได้เล็กกูช่วยมึงอยู่แล้วเนี่ย
สุดยอดเลย
กูจะกูเนี่ยจะปาดมึงกันเลย
พับกบ stream สดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน